สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ คุณครูนะคะ ชื่อคุณครูวรัญญา Khaekpanya ค่ะ หรือนักเรียนจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่าครูเฟิร์นค่ะ ปัจจุบันนะคะ คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดโชติการาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต1ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของการเรียนรู้ที่บ้านต้านโควิดนะคะ คลิปนี้นักเรียนจะได้มาพบกับครูเฟิร์นเป็นคลิปแรกนะคะ และแน่นอนว่าครูเฟิร์นจะต้องนำเนื้อหาใหม่ๆ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่ครูเฟิร์นนำมาสอนนักเรียนในคาบนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของความคล้ายค่ะ คุ้นๆไหมคะคำนี้ ความคล้ายเนาะ เห็นไหมว่าแค่ชื่อเรื่องก็ง่ายแล้ว เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของความคล้ายนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ นั่นก็คือรูปเรขาคณิตที่คล้ายกันนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูอยากให้นักเรียนลองมองไปรอบๆตัวเองตอนนี้เลยค่ะว่าที่บ้านของเรามีอะไรที่คล้ายกันบ้างนะคะ ให้เวลา 5 วินาที จับเวลาค่ะ หมดเวลาจ้า นึกออกแล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรที่คล้ายกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมายกตัวอย่างให้เราดูนะคะ รูปแรกของครูก็คือรูปจานนั่นเองนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจานของครูนั้นมีลวดลายที่เหมือนกันเลย แต่สิ่งที่ต่างกันนั่นคือขนาดของจานนั่นเองค่ะ หรือบางบ้านอาจจะมีเป็นหม้อชุดแบบนี้นะคะ ลักษณะคล้ายๆกันเลยถูกไหม ตั้งเรียงกันเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ หรือบางบ้านอาจจะมีเป็นกล่องใส่อาหารที่มีลักษณะคล้ายๆกันค่ะ หรือเราจะเห็น นี่เลย เด็กแฝดใช่ไหมคะ เด็กสองคนนี้เป็นแฝดกัน มีหน้าตาคล้ายๆกันเลย แต่ไม่ใช่คนเดียวกันนั่นเองค่ะ ส่วนมากเราอาจจะพบเจอเป็นแฝดสอง นะคะ หรือบางคนอาจจะเจอเป็นแฝดสามนั่นเองนะคะ หรือช่วงนี้ช่วงกักตัวนักเรียนอาจจะเจอเป็นแฝดแบบนี้ก็ได้ค่ะ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลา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 มามา
เห็นไหมคะ บางคน อาจจะเจอเป็นแฝดห้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ ครูก็จะให้นักเรียนสังเกตรูปต่อไปนี้ค่ะ ว่ามีลักษณะที่คล้ายกันหรือเปล่านะคะ รูปแรกเป็นรูปต้นแบบนะคะ เป็นรูปของลิซ่ากำลังถือดอกไม้อยู่ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ รูปที่สอง คล้ายกับรูปแรกไหมเอ่ย นักเรียนดูดีๆนะคะ จริงๆแล้วมันคือรูปเดียวกันเลย ขนาดก็มีขนาดเท่ากันเลย ถูกไหม ดังนั้นรูปที่1กับรูปที่2ก็ยังคงคล้ายกันอยู่นะคะ รูปที่3เห็นไหม ก็ยังเป็นรูปคนเดิมอยู่ แต่มีขนาดที่เป็นยังไงคะ ใหญ่ขึ้นเนาะ เพราะครูเอารูปต้นแบบเนี่ยมาขยายให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมารูปที่4ก็ยังคงเป็นรูปของลิซ่าเหมือนเดิมนะคะ แต่ครูย่อขนาดลงมาให้เล็กลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่ารูปทั้ง4รูปนี้เป็นรูปที่คล้ายกันนั่นเองค่ะ รูปเรขาคณิต A และรูปเรขาคณิต B คล้ายกันหรือไม่ เพราะเหตุใด รูปมาจ้า มาแล้ว ฝั่งแรกนะคะ เป็นรูปเรขาคณิต A และ B ซึ่งเป็นวงกลมเนาะ รูปเรขาคณิต A จะมีขนาดที่ เล็กกว่ารูปเรขาคณิต B ใช่ไหมคะ ส่วนรูปต่อมาเป็นรูปเรขาคณิตที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองค่ะ รูป A และรูป B คล้ายกันเลย แต่มีขนาดที่ ต่างกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปข้อนี้ได้ว่า รูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B เพราะมีรูปร่างที่เหมือนกันแต่มีขนาดที่ต่างกันนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ รูป A และรูป B คล้ายกันหรือไม่นะคะ น้องๆลองสังเกตดูนะคะ รูป A และรูป B เป็นรูปที่เกิดจากที่ครูสะท้อนรูป A ออกมานะคะ ได้เป็นรูป B นั่นเองเห็นไหม ขนาดเท่ากันเลย ลักษณะรูปร่างเหมือนกัน แค่ กลับด้านกัน แค่นั้นเนาะ รูปต่อมาเห็นไหมคะ รูป A และรูป B เท่ากันเลย ขนาดก็เหมือนกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะสรุปได้ว่ารูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B ค่ะ เพราะมีรูปร่างที่เหมือนกัน และมีขนาดที่เท่ากันด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อรูปเรขาคณิต A และรูปเรขาคณิต B เป็นรูปที่คล้ายกันแล้ว เราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบไหน ลองมาดูจ้า นี่เลย นะถ้ารูปเรขาคณิต A และรูปเรขาคณิต B เป็นรูปที่คล้ายกัน เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ นะคะ เป็นโค้งๆนิดๆเหมือนตัวหนอนนะคะ นี่โค้งๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่ารูปเรขาคณิต2รูปเป็นรูปที่คล้ายกัน เมื่อรูปเรขาคณิตทั้ง2รูปนั้นมีรูปร่างเหมือนกันค่ะ อาจจะมีขนาดที่เท่ากันหรือต่างกันก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ รูปเรขาคณิตที่เท่ากันทุกประการเนี่ยจะเป็นรูปที่คล้ายกันด้วย จริงหรือเปล่า จริงไหมเอ่ย ตัวอย่างครูจะให้ดูรูปแล้วกัน นี่เห็นไหม สองรูปนี้นักเรียนจะสังเกตว่า เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเลย และมีขนาดที่เท่ากันด้วยเนาะเรายังจำเรื่อง ของม.2 ได้หรือเปล่า นั่นก็คือชื่อเรื่องความเท่ากันทุกประการใช่ไหมคะ ลองมาดูสัญลักษณ์กันดีกว่า ทบทวนความจำกันหน่อย สัญลักษณ์ของความเท่ากันทุกประการเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย ความเท่ากันทุกประการนักเรียนจะสังเกตได้ว่าด้านบนเห็นไหมคะ มีโค้งๆ มีเส้นโค้งๆ เหมือนตัวหนอนอยู่ข้างบนนะคะ นี่คือ สัญลักษณ์ของความคล้ายของเรานั่นเองนะคะ และด้านล่าง เป็นสัญลักษณ์ นี่ก็คือเป็นเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมคะ เห็นไหมคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าความเท่ากันทุกประการเนี่ย 1 จะต้องเป็นรูปที่คล้ายกัน และ 2 ขนาดจะต้องเท่ากันด้วยนะคะ ต่อมา รูปเรขาคณิตที่คล้ายกันอาจไม่เป็นรูปเรขาคณิตที่เท่ากันทุกประการค่ะ อาจไม่เป็นนะคะ แค่คล้ายอาจจะไม่เท่ากัน ตัวอย่างเช่นนี่เลยนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ คล้ายกันเลย หน้าตาคล้ายๆกัน รูปที่2เกิดจากที่ครูเอารูปแรกไปย่อขนาดลงนะคะ จะสังเกตได้ว่าสองรูปนี้ไม่เท่ากันเนาะ ต่อมานะคะ ครูจะให้นักเรียนลองคิด ตามนะคะ ข้อแรก รูปเรขาคณิตใดๆ รูปหนึ่ง จะคล้ายกับรูปเรขาคณิตนั้นเสมอหรือไม่ คล้ายไหมคะ รูปนั้นจะคล้ายกับตัวมันเองหรือไม่คำตอบก็คือ นี่เลยนะ จะสังเกตได้ว่ามันคล้ายกันเนาะนะรูป A กับรูป A ตัวมันเองต้องคล้ายกับตัวมันเองเสมอถูกไหมคะ ข้อที่2ค่ะ นักเรียนคิดว่าถ้ารูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B นะ A คล้ายกับ B แล้วรูปเรขาคณิต B จะคล้ายกับ A หรือไม่ มองภาพกันไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวครูมีรูปให้ดูค่ะ นี่เลย A กับ B นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามันเป็นรูปที่คล้ายกันเนาะ ครูลองสลับตำแหน่งกันนิดหน่อยเห็นไหมคะดังนั้นรูปเรขาคณิต B ก็ยังคงคล้ายกับรูปเรขาคณิต A อยู่ใช่ไหมคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ถ้ารูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B แบบนี้ นะคะเห็นไหม เป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเลยเนาะรูปร่างหน้าตาเหมือนกันแต่ขนาดต่างกันเนาะถ้า A คล้ายกับ B และ B ก็ดันไปคล้ายกับ C ด้วย ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนคิดว่ารูป A จะคล้ายกับรูป C หรือไม่ คล้ายกันไหมเอ่ย อ่ะคล้ายเนาะ จาก3ข้อ นะคะนักเรียนก็จะสรุปเป็นสมบัติความคล้ายได้ดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ความคล้ายมีสมบัติการสะท้อนค่ะนั่นก็คือรูปเรขาคณิต A จะคล้ายกับรูปเรขาคณิต A ค่ะ ข้อที่2ความคล้ายจะมีสมบัติสมมาตรนะคะเป็นยังไง ถ้ารูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B แล้วรูปเรขาคณิต B ก็จะคล้ายกับรูปเรขาคณิต A ด้วยเช่นกันค่ะ ข้อต่อมานะคะ คือสมบัติการถ่ายทอดนั่นเองค่ะ ก็คือรูปเรขาคณิต A คล้ายกับรูปเรขาคณิต B และรูปเรขาคณิต B คล้ายกับรูปเรขาคณิต C แล้วจะทำให้รูปเรขาคณิต A ของเราเนี่ยคล้ายกับรูปเรขาคณิต C นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ความคล้ายไม่ยากเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันครูมีแบบเสริมทักษะนะคะ เรื่องความคล้ายเนี่ยมาให้เราทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะลอกโจทย์ลงในสมุดเลยเนาะ แล้วทำมาส่งครูประจำวิชาของนักเรียนนะคะ การบ้านวันนี้ของเราง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาแล้วตอบว่ารูปเรขาคณิตต่อไปนี้รูปใดบ้างเป็นรูปที่คล้ายกันนั่นเองค่ะ มีทั้งหมด2ข้อนะคะครูให้เวลาหนูจดโจทย์ข้อแรกไปก่อนนะคะ ข้อที่2นะคะ นี่ข้อที่2เหมือนกันเลยเนาะ ให้ตอบว่ารูปใดบ้างเป็นรูปที่คล้ายกันค่ะ เนาะมีทั้งหมดหลายรูปเลยนะคะ นักเรียนลองวาดรูปพวกนี้นะคะ ลงในสมุดและตอบคำถามมานั่นเองค่ะ ก็ลองเขียนมาดูว่ารูปไหนคล้ายกับรูปไหนบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ พบเจอครูได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ